สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ กลับมา คุยกันว่าด้วย ภูมิปัญญา เป็นสมบัติส่วนบุคคล ที่ไม่มีใคร เอาของใครไปได้ ไม่มีใครขโมยปัญญาของใครไปได้นะคะ ก็ ไปดูไปฟังมา จากหลายๆคลิปหลายๆข้อมูลที่เห็นอยู่ในโลกโซเชียลเนาะก็เลยมาเกิดนึก ที่จะมานั่งคุยถึงเรื่องนี้ว่ากันด้วยภูมิปัญญาเป็นสมบัติเฉพาะตัวเฉพาะตนของแต่ละคน ปัญญานั้น มันเป็นนามธรรม ปัญญาของเราก็คือของมันก็อยู่ในตัวเรา ปัญญาเขาก็อยู่ในตัวเขา เขามาขโมยปัญญาเราไม่ได้ เราก็ไปขโมยปัญญาของเขาไม่ได้ แล้วสิ่งไหนที่มันเกิดจากภูมิปัญญาของแต่ละคน สิ่งที่มันเกิดจากภูมิปัญญานั้น สิ่งที่เขาเอาไปได้ก็คือ ผลิตภัณฑ์หรือใดๆก็แล้วแต่ที่มันเป็นรูปธรรมไปแล้ว ที่เขาใช้ภูมิปัญญาคิดค้นขึ้นมาได้ แล้วก็ผลิตมันขึ้นมาเป็นรูปธรรมแล้ว อันนั้นเท่านั้นที่จะลอกเลียนแบบหรือเอาของกันไปได้ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง ในมุมมองของสาวดอยนะ ถ้าเกิดว่าสาวดอยคิดค้นอะไรหรือผลิตอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วเกิดมีคนสนใจเนาะเขาอยากจะเลียนแบบนะ เขาชอบแบบเนี้ย แล้วเขาจะขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตสาวดอย สาวดอยก็ไม่ว่า เอาสมมุติง่ายๆ อย่างเช่นงานงานผ้านี่ก็แล้วกัน ลายผ้าเนี่ย ลายผ้าของทีมงานทอของสาวดอยเนี่ย แน่นอนว่าใครมาดูคลิปสาวดอยแล้วเห็นสาวดอยจกอยู่ โอ้ยสวยนะ อยากจะทอมั่ง อาจจะดูแบบแล้วก็เอาไปทอของตัวเองบ้าง อะไรแบบเนี้ย สาวดอย ดีใจแล้วก็ภูมิใจด้วยนะ เออ มีคนมาเอาลายผ้ามาทำลายผ้าแบบของเราด้วย แสดงว่าเขาชอบ แสดงว่ามันสวยเนาะ อะไรแบบเนี้ย แต่สำหรับลายผ้าอันนี้ ทีมงานที่เป็นลูกพี่ที่เป็นคนคิดคิดลายขึ้นมา แล้วก็หาลายมาคิดลงกราฟ สาวดอยไม่ได้เป็นคนคิดนะ นี่สาวดอยจกอย่างเดียวเลยสำหรับลายผ้าอันนี้ แต่อันนี้พูดถึงแค่มายกตัวอย่างเนาะว่า ทรัพย์สินทางปัญญา ที่มันเป็นสติปัญญาไม่มีใครขโมยของใครได้ เขาขโมยเราไม่ได้ เราขโมยเขาไม่ได้ เราไปก๊อปปี้ปัญญาของเขาไม่ได้ เขาก็มาก๊อปปี้ปัญญาของเราไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะเอาของเขาได้ เขาเอาของเราไปได้ นั่นก็คือสิ่งที่มันได้เกิดเป็นรูปธรรมแล้ว ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาของเราหรือภูมิปัญญาของเขาเท่านั้นที่มันเป็นรูปธรรมแล้วเท่านั้นที่จะก๊อปปี้หรือลอกเลียนแบบกันได้ หรือถ้าเกิดมีใคร ก๊อปปี้ ลอกเลียนแบบ ผลงานที่เกิดจากภูมิปัญญาส่วนบุคคลของแต่ละคนไป สำหรับสาวดอยสาวดอยว่าจงภูมิใจเถอะนะแสดงว่า ภูมิปัญญาของท่านนั้นเขาชอบนะเขาชอบแบบแสดงว่าความฉลาดของเขามันยังไม่เท่าท่านเขาก็เลยเห็นผลงานของท่านแล้วเขาอยากได้แต่เขาคิดไม่ได้ไงเขาก็เลยไปลอกเลียนแบบเอาของท่านเอาไปใช้จงโมทนาแล้วก็ภูมิใจเนาะเพราะว่า มันบางบางกรณีบางอย่างเขาอาจจะเอา แบบของคนอื่นเอาไปแล้วก็บอกว่าไปเป็นของตัวเองเนาะในอันนี้มันคือในทางโลกเนาะจะไปบอกว่าเนี่ยมันเป็นมันเป็นของฉันเองนะฉันเป็นคนคิดเองทำเองแต่ในสัจธรรมแห่งความเป็นจริง เจ้าของภูมิปัญญาที่คิดค้นขึ้นมา ย่อมรู้ดีว่าเป็นของใครและคนที่เอาไปเขาก็รู้ดีแล้วความจริงก็คือความจริงนะคะความจริง ที่มันเป็นอย่างไร มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นบางทีเขาเอาผลงานของคนอื่นไปแล้วไปบอกว่าเป็นของตัวเอง แต่คนที่เขาเคยเห็นต้นตำรับต้นฉบับว่ามันเป็นของใครเขาก็รู้เขาก็ดูออก เพราะฉะนั้นไม่ต้อง ไม่ต้องไป เสียใจหรืออะไรมากมายแต่สาวดอยนี่สาวดอยว่าภูมิใจเนาะ ที่เขาลอกเลียนแบบผลงานของเราไปโอ้แสดงว่าเจ้าของผลงานต้นตำรับนี่ช่างเป็นคนฉลาดล้ำเหลือเนาะจน คน เขาอยากเอาผลงานนี่นะ ไปลอกเลียนแบบแล้วก็ไปเหมาว่าเป็นของตัวเอง เหมือนกับว่าเขาอยากจะเป็นเราไงเขาอยากเป็นเราแต่เขาทำเขาคิดไม่ได้เหมือนเราภูมิปัญญาของเขาคิดไม่ได้เหมือนเรา แต่ทีนี้เขาก็อยากจะอยากจะเลียนแบบเป็นเราอะไรคิดบวกเข้าไว้คิดบวกเข้าไว้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องไม่ต้องไปเถียงกันด้วยเนาะ จงภูมิใจ ที่ภูมิปัญญาของเราสติปัญญาของเรา ทำให้เขา ชอบแล้วก็ อยาก มีแบบเราอยากทำแบบเรา จนเอาของเราไป เป็นของเขาแต่จริงๆแล้วปัญญามันก็ยังเป็นของเราอยู่ดีนั่นเองเนาะ <laughs> คิดบวกยังไงความรู้สึกมันก็ดีกว่านะ <laughs> ก็ ถ้าหากที่สาวดอยพูดแบบนี้สาวดอยอยากจะให้พูดมองใน บวกนะคะมองในบวกแต่ก็จริงอยู่เข้าใจว่าอาจจะไม่ถูกใจทุกคนหรอกบางคนฟังแล้วก็อาจจะขัดหูโอ้ยก็มันผลงานของฉันมันลอกเลียนแบบของฉันไปแอบอ้างมาจะเอามาเป็นของฉันอะไรคือในโหมดนี้ก็อาจจะมีอันนี้ก็เข้าใจนะแต่นี่สาวดอยพูดแล้วก็ในโหมดมุมมองของสาวดอยความคิดสาวดอยนะก็อย่าโกรธกันอย่าว่ากันเลยนะคะยังไงก็กราบขออภัยด้วยนะคะถ้าหากไปทำถ้าหากพูดแล้วทำให้คนอื่นขัดเคืองใจ ก็มาเดี๋ยวมาดู ศิลปะหัตถกรรมการจกลายผ้ากันนะคะ แล้วมาดูว่า ทำไมสาวดอยถึงมีความคิดแบบนี้ สาวดอยอยากให้ทุกคนภูมิใจในสติปัญญาของตัวเอง ทุกคนมีความเก่งกล้าสามารถต่างกัน แต่ทุกคนล้วนมีปัญญาในตัวเองทั้งนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งไปเสียทุกอย่าง แต่สาวดอยเชื่อว่าทุกคนอย่างน้อยมีความพิเศษในตัวหนึ่งอย่างที่คนอื่นทำเหมือนเราไม่ได้ เราก็อาจจะทำเหมือนคนอื่นไม่ได้ทุกอย่าง แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอย่างแหละความพิเศษที่มีอยู่ในตัวแต่ละคน โอเคป่ะ มาจกผ้ากัน จกไปคุยไป
งานหัตถกรรม เกี่ยวกับการทอผ้า ต้องใช้ใจทำ และต้องมีสมาธิในการทำ มันไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้ การทำงานศิลป์ ถ้าไม่มีหัวใจศิลป์ ก็ยากที่จะทำมันออกมา ได้ อย่างดีที่สุดเท่าที่ เราคิดว่ามันดีที่สุด และ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของไทยเรานะคะ เป็นศิลปะหัตถกรรม เป็นภูมิปัญญา เฉพาะตัวเฉพาะตนของแต่ละคน แล้วก็หลายๆคนที่มีภูมิปัญญาทางด้าน งานศิลป์ งานหัตถกรรม คนอื่นๆก็มีภูมิปัญญาในแบบของตัวเองเช่นกัน แล้วงานหัตถกรรม เราอาจจะ ลอกเลียนแบบหรือ มา ก๊อปปี้ ลวดลายอะไรกันได้นะคะ แต่สิ่งที่ทั้งเราและเขาไม่สามารถที่จะก๊อปปี้กันได้ นั่นก็คือในส่วนที่เป็นภูมิทางปัญญา ปัญญาของใครก็ของคนนั้น ลวดลาย ของงานหัตถกรรม หรืองานใดๆที่เราจะ คัดลอกก๊อปปี้เอาของกันได้ ก็คือในส่วนที่ มันออกมาเป็นรูปธรรมแล้วเท่านั้น แต่ที่มันยังไม่เป็นรูปธรรม ที่มันยังเป็นภูมิปัญญาในตัวในตนของแต่ละบุคคลนั้น ก็ไม่มีใครที่จะเอาของกันได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าใคร จะ เอา อะไรของใครไปเลียนแบบหรือไปก๊อปปี้ เจ้าของภูมิปัญญานั้นจงภูมิใจเถิด สำหรับสาวดอย สาวดอยคิดแบบนี้นะคะ จงภูมิใจในภูมิปัญญาของเรา ที่เป็นที่ถูกตาต้องใจของคนอื่นเขา จนเขาอยากจะเลียนแบบของเรานะคะ แม้บางครั้งบางอย่าง เขาเอาไปแล้วเขาก็อยากจะแอบอ้าง ยึดเหมาเอาว่าเป็นผลงานของเขา เขาคือเจ้าของต้นตำรับ เจ้าของภูมิปัญญา แต่แท้จริงแล้ว เจ้าของต้นตำรับและภูมิปัญญาที่แท้จริงนั้นคือใคร ก็คนนั้นเขาก็รู้ดีที่สุด และคนที่เอาไปเองก็รู้ดีที่สุด สิ่งใดที่มันไม่ใช่ภูมิปัญญาของตัวเอง ตัวเราย่อมรู้ เราเอาภูมิปัญญาของใคร เอางานที่เป็นภูมิปัญญาของใครเขามา ตัวเราย่อมรู้ดีที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้น เอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละหมู่เหล่า ทุกคนล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะในแบบของตัวเองตามถิ่นฐาน จงภูมิใจถ้ามีใคร เขาอยากจะมีเอกลักษณ์ในแบบของเรา ถึงแม้ว่าบางครั้งบางอย่าง อาจจะเอาไปเหมาเอาว่าเป็นของตัวเอง แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ภูมิปัญญาตัวเอง แล้วตัวเราถ้าเราเป็นเจ้าของภูมิปัญญานั้น เราก็รู้ว่ามันเป็นของเรา แต่ในทางโลกโลก มันอาจจะถูกเหมาเอาไปแล้วว่าเป็นของเขาหรืออย่างไรก็แล้วแต่ แต่เราก็จงภูมิใจเถอะ เพราะว่าสิ่งไหนที่มันเป็นของเราที่มันมาจากภูมิปัญญาของเรายังไง เขาก็เอาส่วนนี้ไปไม่ได้ เขาเอาไปแค่สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่มันออกแบบมาแล้วเท่านั้น แล้วภูมิปัญญาของคนเราก็สามารถที่จะคิดค้นขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าคิดค้นขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆ มีคนเอาไปเลียนแบบก๊อปปี้อีกเรื่อยๆ ก็จงสาธุโมทนาที่เป็นส่วนหนึ่งช่วยให้คนอื่นเขาได้เอาผลงานของเราไปทำมาหากินเนาะ กุศลผลบุญที่ช่วยให้คนอื่นได้มีกินมีใช้มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดจากภูมิปัญญาของเราเนี่ยเป็นบุญใหญ่บุญหลวงนะ คิดบวกก็บวกนะคะ พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวดอยมานั่งบันทึกเสียงเอาทีหลังนะคะ ทออย่างเดียวแล้วก็มาบันทึกเสียงเอา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก subscribe แล้วก็ทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะ